เด็กทุกคนมีความฝันเราในฐานะครู ก็ เราพยายามที่จะหยิบยื่นโอกาสหรือว่าช่วยเขาสนับสนุนไปให้ถึงฝั่งฝันได้จึงเป็นที่มาของโครงการลูกผู้ชายไทย...หัวใจรักษ์ชาติค่ะ โครงการนี้เกิดจากการเริ่มเรื่องของการจัดทำแนวทางเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยได้มีการพูดคุยกับ เยาวชน เขาได้พูดถึงความฝันที่อยากจะเป็นทหาร ซึ่งพออยากจะเป็นทหารปุ๊บเราในฐานะครูที่ปรึกษาพยายามที่จะช่วยเหลือสนับสนุนให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปถึงเป้าหมายหรือความฝันของเขา ก็ภายหลังจากที่มีการพูดคุยกันเนี่ยเราก็ได้ศึกษาแนวทางหรือข้อกฎหมายที่จะช่วยให้น้องเนี่ยเขาได้มีโอกาสไปเป็นทหารได้นะคะ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ฝึกเองผู้ปกครองเองก็เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยกันหาทางหรือว่าช่วยกันหาเส้นทางที่จะให้น้องเขาเนี่ยได้ไปเป็นทหารอย่างที่ใจหวังไว้หรือตามความฝันของเขานะคะกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนเนี่ยมี นโยบายในเรื่องการให้โอกาสเด็กในเรื่องของการไปประกอบอาชีพหรือการเรียนเนี่ยนะคะเราก็มองว่าการไปเป็นทหารเนี่ยก็เป็นรูปแบบหนึ่งในการ บำบัดแก้ไขฟื้นฟูเด็กเนี่ยโดยนำเรื่องของระเบียบวินัยเนี่ยเอามาปรับเปลี่ยนในเรื่องของการ ใช้ชีวิตเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับบุคคลอื่นในสังคมได้นะคะ ซึ่งแนวทางในการดำเนินงานของเราเนี่ยมามาเราคิดคอนเซปต์กันนะคะภายใต้แนวคิดลดดีมีคืนลดคือการลดระยะเวลาในการให้เด็กเนี่ยอยู่ในศูนย์ฝึกให้น้อยที่สุดและก็ดีก็คือเด็กที่มีความประพฤติดีแล้วเนี่ยเราก็เห็นควรว่าให้โอกาสเขาออกไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นในสังคมมีก็คือการมีอาชีพที่มั่นคงนะคะแล้วก็ มีรายได้ที่แน่นอน คืนก็คือการคืนเด็กดีสู่สังคมการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนเยาวชนคนอื่นแล้วก็เนี่ยเป็นโอกาสหนึ่งที่จะให้เขาเนี่ยได้ออกไปอยู่ กับบุคคลอื่นในสังคมได้อย่างปกติสุขอะค่ะรุ่นแรกเนี่ยเราเริ่มดำเนินการจากคัดเลือกเด็กด้วยด้วยข้อจำกัดในปีแรกนะคะเราก็ได้เด็กที่สามารถตรงมีคุณสมบัติตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราใช้เป็นเกณฑ์พิจารณาเนี่ยสี่คน ซึ่งก็นำร่องในส่วนของจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ในปีที่สองเนี่ยด้วยนโยบายของกรมพินิจเองเนี่ยได้ออกมาเป็นแนวทางเนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถขยายโอกาสให้เด็กทุกคนในศูนย์ที่เข้ารับการฝึกอบรมในศูนย์ฝึกเนี่ยได้มีโอกาส ไม่ว่าจะเป็นเด็กมาตราหนึ่งสามสองเอง เด็กที่ส่งฝึกเองเนี่ยก็ทำให้เราได้ขยายกลุ่มเป้าหมายเนี่ยไปทั้ง สิบ จังหวัดในเขตภาคเหนือตอนล่าง มีเยาวชนสนใจสมัครเข้าร่วมและผ่านเกณฑ์เนี่ยทั้งหมด สี่สิบสี่ รายนะคะ เราก็แบ่งออกเป็น สาม กลุ่มก็คือกลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มที่ ได้รับการพิจารณาตามเกณฑ์ที่จะสมัครทหารออนไลน์ได้กลุ่มที่สองก็คือเราให้การสงเคราะห์สมัครก่อนที่เขาจะได้รับการปล่อยตัวกับกลุ่มที่สามเนี่ยปล่อยตัวไปแล้วเราพาไปสมัครนะคะในส่วนนี้ค่ะค่ะสำหรับโครงการนี้เนี่ยมี ขั้นตอนการดำเนินงานก็ครูที่ปรึกษาเนี่ยจะทำการสำรวจว่าเยาวชนเนี่ยมีรายใดที่สนใจจะสมัครทหารออนไลน์ ซึ่งพอสนใจแล้วเฉพาะตัวเด็กอย่างเดียวไม่ได้ผู้ปกครองต้องให้ความยินยอมด้วยว่าเด็กเนี่ย พร้อมที่จะไปผู้ปกครองมีความยินยอม หลังจากนั้นเนี่ยครูที่ปรึกษาเสนอรายชื่อเข้าคณะกรรมการ จะมีคณะกรรมการพิจารณาว่าเยาวชนรายใดมีคุณสมบัติตรงตามที่เกณฑ์ของกรมพินิจกำหนดเสร็จแล้วเนี่ยพอผ่านเกณฑ์ปุ๊บเราก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องว่ามีเอกสารหลักฐานอะไรบ้างที่เด็กจะต้องใช้ บางคนบัตรประชาชนก็ต้องพาไปถ่ายใหม่ เพราะว่ารูปหน้าไม่เป็นปัจจุบันสิ่งสำคัญเลยก็คือใบสอดเก้าที่จะต้องขึ้นทะเบียนทหารนะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องพาน้องเนี่ยพาไปขึ้นทะเบียนที่ ภูมิลำเนาทหาร ในกรณีที่พ่อแม่สมรสเนี่ยก็ต้องใช้ภูมิลำเนาของบิดา แต่ในกรณีที่ไม่ได้สมรสเนี่ยก็ใช้ของมารดาได้นะคะ แล้วก็ในกรณีที่ไม่ได้อยู่กับ พ่อแม่เนี่ยก็จะใช้ภูมิลำเนาของผู้ปกครองได้อันอันนี้ดูตามความเหมาะสมของแต่ละรายไปนะคะ ตรงนี้สัสดีท่านจะเป็นคนช่วยดูให้ หลังจากนั้นพอได้ใบสอดเก้ามาเสร็จเนี่ยเราก็จะเป็นขั้นตอนของการสมัคร ตรงนี้สัสดีอำเภอเนี่ยจะเป็นผู้ดำเนินการให้ แต่ในบางรายเนี่ยบางทีเราไปหลายคนใช่ไหมคะก็ กลับมาดำเนินการสมัครออนไลน์ให้ ซึ่งในกระบวนการออนไลน์เนี่ยเราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ ก็พอเสร็จปุ๊บก็จะมีขั้นตอนที่หนึ่งของการตรวจร่างกายในขั้นตอนที่หนึ่งและขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองเนี่ยสามารถ ไปตรวจได้ไม่ว่าจะเป็น ที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศนะคะ อย่างที่บอกว่าออนไลน์ แต่ว่าในวันที่จะเข้าประจำการเนี่ยต้องไปมทบต้นสังกัดที่น้องเขาเลือกค่ะพอเลือกหน่วยลงเนี่ยจะเลือกที่ไหนก็ได้ตามความสมัครใจค่ะ หลังจากนั้นก็เป็นกระบวนการในเรื่องของการเสนอรายงานไปยังศาลให้ศาลมีคำพิพากษาตามที่ เราจะส่งเด็กไปในมณฑลทหารบกแต่ละจังหวัด แต่ก่อนที่จะส่งเด็กไปเนี่ยเราจะต้องมีกระบวนการในเรื่องของการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยนะคะค่ะสำหรับกิจกรรมปฐมนิเทศผู้ปกครองนะคะเป็นกิจกรรมที่ เราพยายามที่จะทำผลักดันให้เกิดขึ้น เพราะว่าเพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเป็นทหารที่ถูกต้องให้กับผู้ปกครอง เพื่อให้เขามีทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับการไปเป็นทหารเกณฑ์ลบภาพเดิมออกไปนะคะ แล้วก็จะต้องมีเรื่องของการให้พี่ทหารเนี่ยนะคะเข้ามาให้ความรู้เรื่องของสิทธิประโยชน์ว่าไปเป็นทหารได้อะไร เป็นแล้วมันดียังไง แล้วก็มีการแชร์ประสบการณ์จากน้องรุ่นหนึ่งเพื่อให้ผู้ปกครองได้เห็นภาพ แล้วก็น้องๆรุ่นสองเนี่ยจะได้มีแนวทางในการ ใช้ชีวิตต่อไปว่าจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็สิ่งสำคัญเลยเนี่ยผู้หลังจากเข้ากิจกรรมปฐมนิเทศผู้ปกครองแล้วเนี่ยผู้ปกครองอ่ะจะมีความรู้ความเข้าใจ แล้วก็มีแนวทางในการดูแลน้องๆ หลังจากได้รับการปล่อยตัว มีการทำงานร่วมกับเครือข่าย ซึ่งเป็นสถานพินิจที่จะดูแลน้องๆ หลังจากได้รับการปล่อยตัวนะคะว่า ต่อไปเนี่ยจะมีรูปแบบแนวทางหรือวิธีการติดตามน้องๆยังไงค่ะ
โครงการนี้เนี่ยต้องขอบคุณจริงๆสำหรับทำให้พวกผมเนี่ยมีเส้นทางเดินอีกเส้นทางหนึ่งในการไปสู่ชีวิตของการเป็นข้าราชการ ถามว่าเราเคยมีเพื่อนๆหรือพี่ๆมาเส้นทางนี้แล้วหรือยัง ครูบอกได้เลยว่าเรามีนายร้อยติดดาวแล้ว เรามีนายร้อยติดดาวแล้วเราไม่ใช่แค่ทหารเกณฑ์เรามีนายร้อยติดดาวแล้วเรามีนายสิบเรามีเยอะแยะมากมายทั่วประเทศที่เป็นตัวอย่างที่จะทำให้ผมเนี่ยไปสู่จุดที่พี่ๆเป็นตัวอย่างให้ได้ตอนนี้อยู่ที่ผมเองแล้วว่าผมจะสามารถก้าวสู่จุดนั้นได้อย่างไร วางแผนชีวิตตั้งแต่ตอนนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องการเรียน โดยเฉพาะเรื่องการเรียนต้องมีการวางแผนตัวเองให้ดีว่าถ้าตัวเองให้จบม หก เนี่ยตัวเองจะต้องทำอะไรอย่างไรที่ไหนอันที่สองควบคุมตัวเอง ควบคุมตัวเองให้ดีเพราะมันหมายถึงการที่พวกผมจะไม่จนข้ามรุ่น ผมจะดูแลพ่อแม่ผู้ปกครองดูแลครอบครัวผมได้ละผมไม่ใช่คนที่จะต้องไปคอยให้พ่อแม่ต้องกลับมา support ละแต่หมายถึงว่าผมกลับไปดูแลครอบครัวของผมละเรายกเลิกการจนข้ามรุ่นด้วยการศึกษาและการเข้าเป็นรับราชการทหารในครั้งนี้เพราะฉะนั้นอันนี้คือฝากไว้ในส่วนของทุกๆคนนะคะสี่สิบสี่คนของศูนย์ฝึกเขตหกนครสวรรค์ครูจะรอดูนะคะว่าในสี่สิบสี่คนเนี่ย เอามีกี่คนที่เป็นนายสิบมีกี่คนที่เป็นนายร้อย ครูจะติดตามพวกผมไป
แม่เขาชอบชอบอยากอยากให้เป็นนายสิบครับ อยากให้รับราชการเป็นทหารก็รู้สึกภูมิใจในตนเองครับ ที่ มีเป็นความหวังให้แม่เพราะแม่อยากให้ เป็นราชการ กลับบ้านก็ใส่ชุดทหารไปเขาก็ มองกันเยอะครับ ไม่ได้ไม่ได้ดูถูกเรา ว่าเรามาติดในนี้จะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ครับก็มองเราดีขึ้นครับ อยากฝากถึงน้องๆรุ่นสองครับ ให้เตรียมร่างกายตัวเองให้พร้อม แล้วก็เตรียมใจ แล้วก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่ครับ พอฝึกเสร็จก็จะได้เจอกันจากอยู่ที่นี่มานาน แล้วก็จะได้เจอพ่อแม่พ่อแม่ก็จะภูมิใจในตัวเราที่เราคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแนวคิด ครับ อยากบอกครอบครัวครับผมจะตั้งใจทำให้เต็มที่ครับ จะ ตั้งใจ ที่จะเข้าไปเป็นนายสิบ เข้าไปเรียน แล้วก็ จบมาก็จะตั้งใจทำงานครับทำให้แม่ภูมิใจครับ
ในหัวอกของคนเป็นแม่นะคะ รู้สึกปลื้มมากค่ะแบบ ตื้นตันใจมากค่ะไม่ไม่ตอนแรกก็ยังยังไม่เชื่อตัวเองนะคะว่าว่าลูกตัวเองอะค่ะจะจะมีความคิดที่จะอยากทำอะไรเพื่อชาติ มีความรู้สึกว่าลูกอ่าเขาเขารู้สึก รู้สึกว่าเขาอะค่ะ มีความอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในทางที่ดีขึ้นค่ะ อยากให้เขา มีความรู้สึกเหมือนว่าอยากให้เขาอะค่ะ คิดแบบนี้แหละ แล้วก็ เขาอะ อยากบอกเขาว่าเขาทำให้แม่ภูมิใจมากค่ะว่าที่ที่เขา ที่เขาปรับปรุงความคิด ปรับปรุงตัวนะคะที่ที่จะทำให้เป็นคนดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แม่ภูมิใจในตัวลูกมาก ปลื้มปลื้มใจค่ะปลื้มใจที่เขา เขาคิดได้ เขาคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อแม่เพื่อครอบครัวเพื่อน้องอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็อยากทำให้แม่ภูมิใจด้วยเพราะไม่เคยทำอยู่ข้างนอกไม่เคยทำอะไรให้แม่ภูมิใจเลย ก็จะบอกว่ารักแม่รักน้องรักทุกคนนะแล้วก็ เดี๋ยวจะเป็นคนดีแบบจะเปลี่ยนตัวเองใหม่แล้วไม่ดื้อเหมือนเดิมแล้ว
โครงการลูกผู้ชายไทย...หัวใจรักษ์ชาตินะคะจะไม่สามารถดำเนินการได้มาถึงวันนี้นะคะถ้าหากไม่ได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายนะคะทั้งภาครัฐและภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นมณฑลทหารบกที่สามสิบเอ็ดนะคะศาลเยาวชนและครอบครัวในเขตภาคหกโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครสวรรค์นะคะที่เป็นหน่วยงานนำร่องให้เราที่ให้โอกาสเด็กๆนะคะขอขอบพระคุณ หน่วยสัสดีอำเภอทุกอำเภอนะคะที่ให้ความร่วมมือเราเป็นอย่างมากให้คำแนะนำด้วยนะคะในเรื่องของการทำงานร่วมกับผู้ปกครองสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้ปกครองเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนทหารค่ะและก็ท้ายที่สุดนี้ขอขอบคุณผู้อำนวยการสถานพินิจนะคะภายในเขตและขอขอบคุณ น้องๆพี่ๆนักสังคมสงเคราะห์ทุกท่านเลยค่ะที่ให้ความร่วมมือทั้งในเขตและนอกเขตนะคะค่ะ